ท่านผู้มีเกียรติได้ขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับนักแข่งเดี๋ยวส่งให้ผมหน่อยนะฮะ
ลูกน้องเอกคนถือป้าย ลูกน้องเอกคนถือป้ายมานี้ก่อน อ่ามันตรงนี้นี่นี่หน้าโฆษกก่อนแป๊บนึงเออ
นักแข่งขึ้นรับรางวัลด้วยนะครับ มาเลยผลมาเลยต่อเลย ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองที่สอง ที่สองเก้าสี่ที่สาม หนึ่งเจ็ดเก้าที่สี่ หนึ่งสี่ที่ห้า สามหกที่หก แปดเจ็ดที่เจ็ด หนึ่งสองโอเค ผลตามนั้นนะครับ นักแข่งขึ้นจุดรับรางวัลเลยครับ มาที่จุดรับรางวัลครับ มาเลยฮะ ฮะ โอ้ ใครมีแมสในสนามบ้างครับถ้ามีขอซื้อหนึ่งกล่องครับใครที่ติดมาฮะโอ้จริงๆแล้วที่บ้านเยอะเอ้ย แต่ที่รถผมก็พอมีอยู่นะแต่ มีไม่เยอะอ่ะมี
ให้นักแข่งเอามาด้วยเลย
ให้นักแข่งเตรียมมาเลยนักแข่งเตรียมมาเลยครับเตรียมแมสมาด้วยเพราะว่าเราถ่ายทอด live stream ดูอยู่นะครับ เดี๋ยว รถ Fortuner ที่หน้าเวทีผมขอความกรุณาช่วยขยับนิดหนึ่งไม่ไม่ทราบว่าของ นิดหนึ่งฮะถอยถอยหลังนิดหนึ่งเดี๋ยวจะมีช่างภาพอะไรมาถ่ายภาพไปเดี๋ยวจะเกะกะนะขอความกรุณานะครับวันนี้ขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับทุกท่านเลยนะฮะ ขึ้นเลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับหมายเลขเจ็ดสิบสองครับกฤษดาพรนพพันธ์อันดับที่สองครับเก้าสิบสี่พิเชษอายุยืนอันดับที่สาม หนึ่งเจ็ดเก้าธวัชชัยสิทธิพงศ์อันดับที่สี่นะครับหมายเลขสิบสี่จตุรพรเลืองพักอันดับที่ห้า สามสิบหกสรวิทย์หมอกกล่อมอันดับที่หกหมายเลขแปดสิบเจ็ดครับวรวิทย์ทองบ่ออันดับที่เจ็ดหมายเลขสิบสองครับพิสิทธิ์พิศรุตนาคปั้นครับ ขึ้นเลยฮะกล้องเตรียมจับเลยครับ เอ่อเรียนเชิญ เรียนเชิญท่านกำนันอ่า เรียนเชิญ ท่านกำนันด็อกเตอร์กำนัน สิริพงศ์ศรีรามนะครับกำนันตำบลฉมันนะครับ ศรีงามนะฮะ ให้เกียรติมอบรางวัลนักแข่งรุ่นนี้ด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญฮะ
ถ้ายังไม่ได้ถ้ายังกรรมการโฆษกยังไม่ทันอย่าพึ่งบอกแล้วไง ยังไม่มีรายชื่อเลย เอ้าแข่งก็แข่งไปไม่ต้องใช้รายชื่อ
เอาละครับเรียนเชิญฮะเดี๋ยวเรามอบตำแหน่งที่หกที่เจ็ดอยู่นะครับ
ว่ากัน บอกแล้วไงบอกให้เราชื่อก่อนแล้วค่อยชูป้าย
จัดรับพี่เล็กด้วยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวมอบอันดับที่เจ็ดนะครับให้กับหมายเลขสิบสองครับ เรียนเชิญท่านครับมอบที่เจ็ดเลย คนนั้นนะฮะ ให้กับพิศรุตนาคปั้นครับจากนพพรอรูมีนัมเจสยามลูกชิ้นท่าเรือ นะครับ อันดับที่หกครับทางนี้ฮะทางนี้ครับเป็นวรวิทย์ทองบ่อครับ เดอะพาวเวอร์ช็อปนะครับแล้วก็มอบอันดับที่ห้าครับให้กับสามหกสวิทหมอกกล่อมครับจากบีบอยระยองเพชรฟู้ดแมงกันยาง ที วี เค มอบอันดับที่สามครับให้หนึ่งให้อันดับที่สี่นะครับให้จตุรพรเลืองพักครับ แล้วก็มอบตำแหน่งที่สามครับ ตกเป็นของธวัชชัยสิทธิพงศ์ครับหนึ่งเจ็ดเก้านะครับจากร้านเจ้าเงินปากช่อง และมอบตำแหน่งที่สองครับให้พิเชษอายุยืนครับจากสามกอเจริญยนต์ช่างเบิ้มนะครับ แล้วก็มอบตำแหน่งแชมป์นะครับให้กฤษฎาพรนพพันธ์ครับ เรียนเชิญท่านถ่ายรูปร่วมนิดหนึ่ง เรียบร้อยครับเราไปชมการแข่งขันในสนามกันต่อเลย
เป็นเรื่องการแข่งขันในรุ่น ห้าสิบซีซี อาจจะรายชื่ออาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่าบอกแล้วบอกให้อ่านรายชื่อแล้วไม่รู้ว่าลูกเต้าเหล่าใครเลยกันนี่ โอ้ย เกสตาร์ทนะครับใจเย็นหน่อยนะครับ ทางเอกครับ ให้อ่านรายชื่อก่อนนะครับ เพิ่งชูป้ายเนี่ยคนทางบ้านก็อยากจะดูสปอนเซอร์ยังไม่ได้อ่านรายชื่อเลย ยังมอบรางวัลอยู่เลย และท่านผู้ชมที่อยู่บ้านก็อยากจะชมว่าลูกหลานอยู่ตรงไหนบ้างนะครับสปอนเซอร์ก็อยากจะดูบ้างสนับสนุนมาแล้ว แล้วออกไปยังไม่เอ่ยชื่อเลยนะครับยังไงขอความกรุณาด้วยนะครับ
โอเคโอเคทราบ ไม่ไม่เดี๋ยวรอเอกหน้าเกตรอให้อ่านรายชื่อก่อนแล้วค่อยค่อยยกป้ายสตาร์ทนะครับ เจ้าที่ยกป้ายสตาร์ทนะครับรอให้อ่านรายชื่อจบก่อนนะครับแล้วค่อยยกป้าย
ป้ายสตาร์ทบอกแล้วไงว่าให้อ่านชื่อก่อนแล้วค่อยยกป้ายสตาร์ท
เอาละครับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดขึ้นมานำอยู่นะครับพรชลดนายพวงบุญชูหรือน้องคาอ่าหรือน้อง ข้าวกล้องเออมันมีข้าวปั้นข้าวกล่องโอ น้องต้นกล้าชนกร บุญส่งนะครับอ่าแล้วน้องแมทธิวมาตำแหน่งที่สามอยู่นะครับในตอนนี้นะครับ อ่าบอสซ่า หมายเลขหกสิบสองนะครับแล้วก็ตีน้อยหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ เอาละครับเราไปดูในจอภาพนะครับบางทีเราภาคไม่ได้ดูจอภาพก็ท่านผู้ชมก็งงเหมือนกันนะครับภาคไม่ตรงกับจอนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากเจ้าที่ตัดต่อนะครับทีมงาน live stream นะครับก็ ช่วยตัดภาพไปในคู่ที่กำลังพากอยู่ที่มันๆนะฮะ เพราะว่าเราเพิ่งจะทำงานร่วมกันเป็นครั้งแรกนะครับเพราะนั้นก็เขาก็เพิ่งมาถ่ายทอด รายการมอเตอร์ครอสเป็นครั้งแรกก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ยังยังเขาเรียกว่ายังดูไม่รู้ก็เลยไม่รู้ว่าจะตัดภาพตรงไหนไปที่ คันไหนนะครับเพราะนั้นก็ขออภัยท่านผู้ชมที่อยู่ชมผ่านทาง Facebook Live ด้วยนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับทักทายกันเข้ามาแล้วก็นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ก็ตอนนี้ก็ ยังทำการถ่ายทอดสดอยู่นะครับทาง live streaming ของ ซี อาร์ ที วี เอ่อ ซี ที วี นะครับแล้วก็มาเรามากันที่ทุ่งไอ้ดำนะครับอำเภอที่ฉมันจันทบุรีนะครับเก็บคะแนนชิงแชมป์สามร้อยหกสิบสนามที่สามนะครับเรามากันที่จันทบุรีทีเดียวนะครับ เราก็หวังว่ามาแล้วจะได้ได้ทานทุเรียนที่ไหนได้มาทานลูกลังในสนามกันนะครับโอ้โหเป็นลูกลังสวยงามมากๆทำสนามสุดสวยและขี่อย่างดีเลยทีเดียวนะครับรอบหลังๆแล้วครับเหลืออีกหนึ่งรอบสนามครับสำหรับ ห้าสิบซีซี นะครับ แม่ต้องขออภัยผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไม่ได้ทันอ่านชื่อนะครับต้องขออภัยผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
แม่แล้ววันนี้ผู้ช่วยแว่นมาแล้วก็เอาขนมเขาเรียกขนมอะไรผู้ช่วย ลูกชุบลูกชุบแหมมองผมเป็นเด็กไปเลยนะผู้ช่วยเนี่ย <laughs> กินลูกชุบตลอดเลยเออเดี๋ยวผมให้ทีมงานช่วยกินด้วย ขอบคุณมากครับผู้ช่วยแว่นครับ
วันนี้ยังไงก็เราขอบคุณสจแดงด้วยท่านวรานนท์เกินศิลป์ครับท่านเป็นประธานสโมสรแกนนันมันระนองยูไนเต็ดกดไลค์กดแชร์มาช่วยให้การสนับสนุนผู้ใหญ่สมาน ห้าพัน เลยทีเดียวโอ้โหสุดยอดครับขอบคุณท่านสจแดงที่อยู่จังหวัดระนองด้วยนะครับ
เอ็ม เอ็กซ์ ทู Novice นะครับนำรถเข้าไปรอที่ gate start ครับรุ่นต่อจาก เอ็ม เอ็กซ์ ทู No เอ้ยไม่ใช่โทษทีฮะ เอ็ม เอ็กซ์ ทู กิติมศักดิ์นะครับและรุ่นต่อจาก เอ็ม เอ็กซ์ ทู กิติมศักดิ์เป็น แปดสิบห้า เตรียมรถมารอครับ แปดสิบห้า ซีซี เตรียมรถมารอครับ วันนี้ได้ช่างกรระยองนะครับช่วยประสานเรื่องถ้วยรางวัลให้นะครับ
รอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้ว
เข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปเรียบร้อยเดี๋ยวฟังผลครับหนึ่งศูนย์แปดวันนี้ขี่ดีจริงๆพรชละดนัยพวงบุญชูครับน้องเข้ากล้องนะครับจากเอบาดาล
อ๋อวันนี้ช่างเบียร์จากมุกดาหารเป็นช่างแทนแล้วแหมจาก ที อาร์ ที อาร์ ทีมนะครับของบีบอยระยองด้วยนะครับ ขอบคุณมากทีเดียวนะครับแล้วก็ยังทีมอ้าวพระโต๊ะโมโตคอร์สมาด้วยแล้วสามสิบสองมาด้วยนะครับมาไกลทีเดียววันนี้เป็นยังไงไม่รู้นะ มาไกลมาจากพระโต๊ะทีเดียวนะครับ โอ้โห จังหวัดระนองเลยสุราษฎร์ธานีนนมาไกลทีเดียวนะครับ
เราห่างหายกันไปนานนะครับก็เป็นปีฝ่าๆนะครับกับรายการชิงแชมป์สามร้อยสิบองศานะครับ เดี๋ยวรอประกาศผลเรียบร้อยเอ่อ เราจะมอบรางวัลเลยนะครับ